สวัสดีครับ ผมจิ้นนะครับผมจาก eff2hand นะครับผมครับวันนี้มาสาธิตการใช้งานนะครับ Boss rc สาม นะครับผมเป็น Loop Station นะครับ Loop ก็คืออตัวบันทึกเสียงนะครับผมก็คือเป็น effect ที่ใช้บันทึกเสียง guitar ของเรานะครับผมถ้าถามว่าประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างก็คือเอาไว้ซ้อมนะครับผมก็คือเราอัดแล้วก็เอาไว้ฝึกโซโล่ก็ได้เราก็ตีคอร์ด rhythm ตอนที่ช่วงที่โซโล่เนี่ยเราก็ซ้อมโซโล่ก็ได้ หรือว่าบันทึกเสียงของตัวเองเล่นเนี่ยเรามาเปิดฟังก็ได้ว่าเราเล่นได้เคลียร์มากน้อยแค่ไหน นอกจากเวลามันอัดเนี่ยมันสามารถลด tempo ให้ช้าลงก็ได้ด้วยนะครับสำหรับ rc สาม นะครับผมประโยชน์ก็ถือว่ามีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก้อนนี้นะครับผมถ้าซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่มีอะไรแถมมาให้มากนะครับผมก็คือไม่มีหม้อแปลงแถมมาให้นะครับจะมีแค่คู่มือให้นะครับผมแล้วก็ฐานสำหรับ Boss เนี่ยก็จะไม่มีอะไรแถมให้อยู่แล้วนะในในพวก effect ก้อนนะครับผมครับเราดูตัว housing กันก่อนนะครับผม housing นะครับเป็นสีแดงนะครับผมติด lucite นิดๆนะครับผมไม่ถึงเขาเรียกอะไรมันแดงแต่ว่ามันมี กึ่งกึ่ง lucite เล็กเล็กๆนะครับผมจะมีเกล็ดๆเล็กๆนะครับผมของ Boss เนี่ยก็คือเหยียบตรงนี้เป็น footswitch นะครับผมเราดูภาค Input Output ก่อนนะครับผมภาค Input เขาเนี่ยมีสาม Input นะครับผมแล้วก็สอง Output นะครับสาม Input เนี่ยก้อนนี้มันเป็นสเตอริโอ นะครับผมก็คือมันเข้าเข้าสองออกสองได้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้ตู้ใบเดียวกับเครื่องดนตรีชนิดที่ไม่เป็นที่เป็น mono เนี่ยอย่างเช่น guitar หรือเบสเนี่ยเข้าช่อง mono นะครับผมออกเราก็ต้องเป็น output A นะครับ mono เหมือนกันนะครับผมถ้าเราเข้ามาสองก็ออกสองนะครับผมเป็นสเตอริโอนะครับใช้กับพวกเครื่องดนตรีที่เป็นชนิดสเตอริโอนะครับพวกอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกอ่ะจริงๆ effect guitar เนี่ยบางตัวเนี่ยมันเป็นสเตอริโออย่างเช่น delay หรือว่า reverb เนี่ยเราเข้าก้อนเนี้ยเป็นก้อนสุดท้ายเนี่ยมันก็ สามารถอัดเป็นสเตอร์ได้นะครับผมแล้วก็พวกคีย์บอร์ดนะครับผมที่เป็นสเตอริโออีกอันนึงนะครับผมอันนี้นะครับไว้ต่อ footswitch นะครับผมอ่ะอันนี้นะครับด้านบนเป็น footswitch นะครับผม จะเขียนมันจะเขียนว่า stop memory chip ครับก็คือมันทำหน้าที่เป็นตัวอ่าเป็นตัวตามที่มันบอกเนี่ยนะครับเป็นตัวหยุดครับหรือจะเป็นตัวเลือก memory นะครับผมครับประมาณนี้นะครับสำหรับ footswitch นะครับผมที่จะมาใช้ต่อนะครับผมภาค input output เราก็บอกหมดแล้วนะครับผมอ่าดูด้านบนบ้างนะครับผม ครับด้านบนนี้มีไฟ ไฟเข้านะครับเก้าโวลต์อันนี้ aux in นะครับสามารถต่อสัญญาณเสียงจากภายนอกเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็อันนี้ ยู เอส บี port นะครับผม สามารถลากพวก backing track จากคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเข้ามาเก็บที่นี่ที่เข้าไปเก็บเป็น track ได้นะครับผม ครับมาเก็บอ่าเช่นไฟล์ backing track ไฟล์เพลงอะไรพวกนี้เข้ามาเก็บได้แล้วเปิดฟังได้นะครับผม ครับมันก็จะเห็นเป็น track นะครับผมไฟล์ชนิด wave นะครับผมแล้วก็ สามารถดึงไฟล์จากในนี้ไปด้วยได้ด้วยได้ด้วยนะครับผมประมาณว่าถ้าคุณแบบ rhythm ไว้ shuffle ไว้สักหนึ่ง pattern อย่างเงี้ยก็สามารถดึงเอาไปเก็บที่คอมได้ด้วยนะครับหรือบางทีเนี่ยเราคิด shuffle ดีๆไว้ไว้ได้เนี่ยบางทีเนี่ยตื่นขึ้นมาปุ๊บคิดออกปุ๊บเราก็มาอัดแล้วก็เอาเอาไปเก็บได้ประมาณนี้นะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาดูพวกภาค control ของเขานะครับผมภาค control ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผม ครับอ่าเราดูเริ่มดูที่ knob สองตัวนี้ก่อนละกันนะครับ knob สองตัวนี้นะครับเป็นข้างล่างเป็นเสียงอ่า volume นะครับผมจริงๆมันเป็น volume ทั้งสองอันนะครับ volume ด้านล่างเนี่ย knob ล่างเนี่ย มันคุม loop นะครับผมเสียง loop เสียง guitar เสียง เสียงอ่าที่เราบันทึกเข้าไปนะครับผมส่วนข้างบนเนี่ย knob บนเนี่ยเป็น volume ของ rhythm นะครับตัว rc สาม เนี่ยมันมีจังหวะให้ด้วยนะครับพวกเสียงกลองนะครับสามารถดังเบาได้ที่ knob ตัวด้านบนนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็น แอล อี ดี บอกสถานะนะครับว่ามันกำลัง record อยู่ถ้าเป็นสีแดงนะครับกำลัง record ถ้า สีตรงนี้นะครับตรงนี้ไฟกระพริบเนี่ยสีเหลืองเนี่ย ก็คือ มัน overdub อยู่นะครับก็คือกำลังเล่นแล้วก็เล่นอัดซับอัดซ้ำนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเป็น play สีเขียวนะครับก็คือในโหมด play เนี่ยมันก็จะเล่นอย่างเดียวอัดไม่ได้นะครับผมแล้วก็ พวกปุ่มตรงนี้ก็ Memory นี่ก็คือ อ่า track ที่เราเก็บไว้นะครับมันสามารถเก็บได้ เก้าสิบเก้า track นะครับเวลารวมสามชั่วโมงนะครับ ครับถือว่าเยอะอยู่ครับผมอัดได้เก้าสิบเก้า track เลยแล้วก็เวลารวมสามชั่วโมงแต่เท่าที่ผมลองเนี่ย ผมเคยลองอัดเสียงร้องครับผมประมาณสี่นาทีกว่าเนี่ย save มันอัดได้นะอัดนานๆเนี่ยอัดได้แต่ว่า save จะค่อนข้างนานหน่อยเวลาเรากด save เนี่ยมันจะ write ค่อนข้างนานนิดนึงแต่ไม่ใช่ write ไม่ได้นะมันมัน write ได้ครับผมสามปุ่มนี้นะครับอันนี้เป็นปุ่ม write นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเรากดค้างมันจะเป็น delete track ก็คือลบ track นะครับผม แล้วก็อันนี้ off on rhythm นะครับเปิดปิดเสียงกลองนะครับผมอันนี้ tap tempo ครับผมเดี๋ยวเราลองมาต่อการใช้งานดูนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของพวกปุ่มต่างๆก่อนนะครับผม อ่าตอนนี้ผมเปิดตัวเครื่องมาแล้วเนี่ย rc สาม ครับผม Memory เนี่ยก็คือเก็บที่เก็บ track ที่ผมบอกนะครับผมจะสังเกตว่ามันกดตรงนี้เพื่อขึ้น up down track นะครับผม จะเห็นว่ามันไปได้ถึงเก้าสิบเก้านะครับก็คือเก็บได้เก้าสิบเก้า track นะครับผมแต่ว่าเราจะ เริ่มอัดเล่นที่ track ที่หนึ่งนะครับผม อ่ะเราไปดูพวกปุ่มต่างๆตรงนี้อีกนะครับผมก็อ่ะตรงนี้เป็น off on rhythm นะครับผม ครับ อันนี้เป็น tap tempo นะครับผม ก็ tap tempo หลายๆคนคงใช้เป็นอยู่แล้วนะครับผม นะแล้วคราวนี้เขาเรียกว่าใน rhythm เนี่ยมาเลือกจังหวะได้เก้าจังหวะนะครับผมอ่ะลองดูนะครับผมเรากด rhythm ค้าง อ่ะคราวนี้เรากด up down ตรงนี้นะครับตรง memory เนี่ย มันจะเลือกจังหวะเพิ่มได้นะครับผม อย่างที่บอกนะครับ volume ตัวบนเนี่ย knob ตัวเนี้ย volume ตัวบนเนี่ยมันคุม rhythm นะครับผม อ่ะ ครับผม อ่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผม อ่าเราเข้าไปที่เลือกกดค้างก่อน ถ้าเราจะเลือก time signature นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นอ่าเป็นสี่ทับสี่อยู่นะครับผม คราวนี้เราจะเลือกเป็นแบบสามทับสี่ดูบ้างนะครับผม กดค้างนะครับผม อ่ะ ตอนนี้มันจะขึ้นละ beat beat สี่อยู่เห็นไหม หนึ่งสองสามสี่ครับ เราจะเลือกเป็นสามดูบ้าง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเห็นไหมครับผม เราเลือก time signature ได้นะครับผม แต่เราเลือกเป็นสี่แล้วกันครับผม โอเคครับ ตรงนี้ knob นี้ก็ไอ้ control ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมกดออก ครับ tap tempo นะครับผม ตรง tap tempo เนี่ย อ่ะมันจะมีรายละเอียดอีกอยู่อีกนะครับผม ก็ ถ้าเรากดค้างนะครับผม มันจะขึ้น N O normal ก็คือถ้าเราเหยียบครั้งแรกเนี่ย มันจะเขาเรียกโหมด normal เนี่ยก็คือโหมดเขาเรียก โหมดอัด loop แบบธรรมดาเลยครับผม ก็คือเหยียบครั้งแรก ก็จะเป็นเริ่มอัดเลย เหยียบครั้งที่สองเนี่ยเป็น overdub เหยียบครั้งที่สามนี่เป็น playback ครับผม อ่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ โหมดเหยียบครั้งแรกเนี่ยก็คือเป็น record ก็คืออัดนะครับคำว่า record นะครับ แล้วก็ overdub เนี่ยก็คือ เพลง track ที่เรา shuffle ไว้เนี่ยมันก็จะ run ไปเรื่อยๆ overdub คือการอัด บันทึกเสียงซ้ำนะครับผม แล้วก็ playback ก็คือเล่นอย่างเดียวบันทึกเสียงไม่ได้นะครับ ถ้าเราเหยียบ ในโหมดธรรมดาเนี่ยครั้งแรกเป็นอย่างที่บอกนะครับ เป็น record ครั้งที่สอง overdub ครั้งที่สาม playback นะครับผม นี่คือโหมด normal นะครับผม ถ้าเราเลื่อนไปอีก อันนี้เป็น auto นะครับ คือมันจะเริ่มจับสัญญาณเสียงนะครับ เพราะถ้าเกิดเรา strum คอร์ดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มอัดเลยครับผม อันนี้อยู่ในหมวด บันทึกเสียงนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม counting rhythm นะครับผม อันนี้หมายความว่า มันจะนับ มันจะขึ้นไอ้นี่มาให้ก่อนนะครับผม ขึ้นจังหวะมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้องที่สองเนี่ยก็คือมันจะเริ่มบันทึกนะครับผม ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับผม แล้วแต่สถานการณ์นะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องตรงนี้ให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะลองดูที่โหมด normal ก่อนนะครับผม อ่านี้โหมด normal นะครับผม ก็คือใช้ pedal ในคุมปกติเลยนะครับผม ก็คือเหยียบครั้งแรกเป็น record เลยนะครับผม ลองดูนะครับ เห็นไหมครับว่าครั้งที่สองเนี่ยมันจะไฟขึ้นสีเหลืองด้วยก็คือเป็นการ overdub นะครับ อันนี้คือโหมด normal นะครับผม ครับ อันนี้เราก็เล่นไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้ ถ้าเหยียบอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น playback นะครับผม อันนี้ playback แล้ว ก็คือเล่นมันเล่นไปยังไงก็แล้วแต่มันจะไม่ได้บันทึกเสียงนะครับผม ครับผม อันนี้คือในโหมดโหมด normal นะครับผม อ่า ถ้าเหยียบ ถ้าเราต้องการหยุดนะครับ ถ้าเราต้องการหยุดให้เขาเรียกว่าเป็น tweak นะครับผม ก็คือเหยียบสองครั้งติดนะครับผม อ่ะ อันนี้คือหยุดนะครับ คือใช้วิธีเหยียบแบบ tweak นะครับ เหยียบสองครั้งติด ถ้าเราต้องการเคลียร์ก็คือลบ track เมื่อกี้นะครับ ให้กดค้างสองวินะครับผม อ่ะ อันนี้เคลียร์แล้ว อ่ะ เคลียร์ไปแล้วนะครับผม อันนี้ track นี้ไม่มี ไม่มีอะไรเหลือแล้วที่ผมเล่นไปเมื่อกี้นะครับผม คราวนี้เราดูแบบที่สองนะครับผม auto นะครับผม อันนี้เราเลือกเป็น auto แล้ว อ่ะ auto ก็คือมันจะเริ่มอัดตอนที่เราอ่าสตีตีคอร์ดลงไปนะครับผม จะสังเกตว่าไฟมันกระพริบ มันจะไม่ไม่อัดนะครับผม มันรอเราตีคอร์ดนะครับผม อ่ะ เห็นไหมครับผม ถ้าเราจะ ตอนนี้มัน overdub ละ ไฟมันขึ้น ขึ้นทั้งสีแดงแล้วก็สีเหลือง ก็คือมันพร้อมที่จะอัดต่อไปนะครับผม ถ้าเราจะ playback ก็คือเหยียบไปครั้งหนึ่งครับ ครับ ที่เหลือก็จะเหมือนกับโหมดแรกแล้วนะครับผม โอเคครับผม เราเคลียร์ก่อน เรียบลบก่อนนะครับ กดค้างสองวิเหมือนเดิม อ่า มันมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะสอนสอนในโหมดสุดท้ายนะครับผม ให้เรา tweak มันก่อน ให้เรา tweak มันก่อนนะครับ ที่จะลบนะครับผม ก็คือ stop ก่อนถึงจะลบได้นะครับ ถึงจะเคลียร์ได้ ตอนนี้เคลียร์แล้วนะครับผม เราก็ดูโหมดสุดท้ายนะครับผม เป็น counting counting rhythm นะครับผม ซี ที นะครับผม โอเค โหมดนี้มันจะนับหนึ่งห้อง แล้วก็เข้าห้องที่สองนะครับ สอง สาม สี่ อ่ะ ตอนนี้ผมกดเป็น playback อยู่นะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผม คราวนี้ผมจะลองอ่ะ overdub ดูนะครับผม ครับ เพื่อนๆจะได้ยินเสียง guitar ที่ผมเล่นไปซ้อนอยู่ในไอ้ track เมื่อกี้ด้วยนะครับผม คราวนี้เราถ้าเกิดว่าเราต้องการลบ layer ด้านบนสุดเนี่ยในระหว่างที่มันอยู่ในโหมด playback เนี่ยให้เรากด pedal นะครับค้างมันจะ มันจะลบ layer ชั้นบนสุดนะครับก็คือเสียงที่เราอัดชั้นบนสุดท้ายนะครับผมลองดูนะครับผม ครับผมเสียงที่ผมโซโล่ไปเมื่อกี้เนี่ยก็จะหายไปนะครับผมถ้าเราต้องการเรียกกลับมานะครับให้กดเหมือนเดิมนะครับผม ครับ อันนี้ก็กลับมาแล้วครับผมก็คือมันจะ redo กลับมานะครับผม ลบ ครับผมประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราต้องการ save นะครับคราวนี้เราจะ save ก็คือกด save ได้เลยกด มันจะถามว่าจะให้ save ไว้ที่ track ไหนนะครับผม เรา save ไว้ที่ track track หนึ่งนะครับผม โอเคครับ save อ่าเท่านี้นะครับผมง่ายๆเลย ตอนนี้เราปิดเครื่องเปิดใหม่ยังไงก็ไม่หายแล้วนะครับมันบันทึกไปในตัวเครื่องแล้วนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับผมการใช้งานของ Boss rc สาม ก็ใช้งานไม่ได้ไม่ได้ยากมากนะครับผมอ่าเท่านี้เราก็สามารถบันทึกเสียงเป็นแล้วนะครับผมไม่ไม่ยากมากนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่ามือใหม่นะครับผมก็หลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการ track เอาไปเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็เสียบเข้าช่อง ยู เอส บี เนี่ยแล้วก็ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ โหลด track เมื่อกี้ที่เราเล่นไปเนี่ยเก็บในคอม ได้แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Boss rc สาม นะครับผมก็ใช้งานไม่ยากเลยครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ ลอง ใช้งานก้อนไหนเนี่ยหรือว่าอยากฟังเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมถ้าผมมีของอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวจะเอามาลองเล่นให้เพื่อนๆฟังนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม